สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับเจอกันวันจันทร์ที่สามมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับวันนี้เป็นคิวของศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับมาตอนหกโมงนะครับแล้วก็ รอบที่สองนะครับรับชมในทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับก็มาตอนสองทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าพลังทรัพย์นะครับพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับเจอกับก้าศึกสอสมหมายนะครับพลังทรัพย์เนี่ยมวยจากพัทลุงนะครับ ซ้อมลานนาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้า ลูฟี่นะครับขณะที่คู่ชกนะครับก้าศึกนะครับมวยจากนครสวรรค์นะครับซ้อมอภิชาติมวยไทยที่สิงห์บุรีนะครับประเภทมวยฝีมือสูงยาวนะครับ ไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเจ้า เอไลยามานะครับคู่นี้ชอบไปที่กล้าศึกนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเจ้าเพชรแดงวันของโอม เอ็ม บี เค ครับเจอกับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสนะครับเพชรแดงนี่มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมสอศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดพัทลุงนะครับประเภทมวยเข่านะครับวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าเหนือพยัคฆ์มานะครับขณะที่คู่ชกนะครับยอดปัตตภีเนี่ยมวยจากนราธิวาสนะครับซ้อมเอ็นนี่มวยไทยนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายนะครับวงในไล่แขนดีครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรปทุมนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดปัตตภีนะครับและก็คู่รองนะครับวันพิชิตสมคิดการดียิ่งนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับวันพิชิตมวยจากยะลานะครับ <coughs> มวยจากยะลานะครับซ้อมเอราวัณที่ยะลานะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับขณะที่เจ้าเหนือเหนือธรณีนะครับเหนือธรณีนี่มวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมศิษย์กำนันเหน่งที่ชัยนาทนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในดี มีลูกขวางหน้าดันแทงนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าหยกเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เหนือธรณีนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับนักชกจากสปปลาวนะครับเจอกับเจ้าลักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับลาวสตาร์ก็ นักชกจากสปปลาวนะครับซ้อมเกียรติธงยศนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับมวยบูสปีดต้นจัดนะครับ ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้ายอดมณีมานะครับขณะที่ลักภูหลวงนะครับมวยจากจังหวัดเลยนะครับซ้อมชห้าพยัคฆ์นะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าจอมโหดมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ ชอบลาวสตาร์นะครับและก็เหนือธรณีนะครับลาวสตาร์และก็เหนือธรณีนะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรสองภาคเกียรติยอดยิ่งนะครับเจอกับเพชรสยามนะครับคู่นี้ ชอบไปที่เจ้าเพชรสองภาคนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเนมาสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับก้องพยัคฆ์โหน่งบางทรายนะครับ เนมานี่มวยจากสงขลานะครับไม่ใช่บราซิลนะครับก็ซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะครับก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าทัพไทยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าก้องพยัคฆ์นะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมโหน่งบางทรายที่ชลบุรีนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเสกสรรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าก้องพยัคฆ์นะครับก้องพยัคฆ์โหน่งบางทรายนะครับและก็คู่ที่สามนะครับเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้นะครับวันนี้เจอกับเจ้าฤทธิเดชสสุภาพรนะครับ เสรีภาพมวยสระบุรีนะครับสวนซ้อมสวนอาหารปีกไม้นะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีพลิกชนะเจ้าเพชรชัยวัฒน์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสรีภาพนะครับเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้นะครับและก็คู่เอกนะครับ เพชรเดือดออูดอุดรนะครับเพชรเดือดออูดอุดรเจอกับเพชรเมืองกันชงห้าพยัคฆ์นะครับเพชรเดือด ต่อสองปอนด์ให้กับเจ้าเพชรเมืองกันนะครับเพชรเดือดเนี่ยมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน พี เค นะครับประเภทมวยเข่าวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ฉลามดำนะครับขณะที่เพชรเมืองกันนะครับมวยจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับก็ซ้อมจอห้าพยัคฆ์อยู่กับทีมงานเสียชัยนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับมวยขวาอาวุธหนักแรงนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าฉลามชนนะครับฉลามชนโหน่งบางทรายนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรเดือดนะครับเพชรเดือดออูดอุดรนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับชอบเพชรเดือดนะครับและก็เสรีภาพนะครับเพชรเดือดและก็เสรีภาพนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับ วันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ